ก็นะฮะ พี่
ว่า
พูดเลยว่า เราร้องเพลงคู่กันไปแล้วอ่ะเมื่อกี้เราร้องเพลงคู่กันไปแล้วถูกไหม
นี่คือจะไล่พี่ลงจากเวที
ไม่ได้ไล่แต่บอกว่าเราร้องเพลงคู่กันมาแล้วแล้วพี่แก้มก็ขึ้นมาแล้วก็มันก็เหลืออีกคู่นึงไง
อ๋อโอเค
ใช่
ได้
อ๋อ
คือ
จะให้พี่ร้องกับพี่ฮั่น
แก้มเอางี้ดีกว่า
โทษ
พี่ว่าสำหรับแก้มอ่ะแก้มกลับไปฝึกก่อนนะเรื่องร้องเพลง
ตายแล้ว
โอเคนะ นะฮะอยากจะบอกทุกคนนะฮะเดี๋ยววันนี้ให้แก้มเขากลับไปฝึกกับริทก่อนแล้วกันนะ
โอเคค่ะพี่
ก็ ให้ริทกับแก้มเขาเจอกันบนเวทีนี้ก่อนแล้วไว้โอกาสหน้าเราค่อยเจอกันนะจ๊ะ
คำซามิดา
แล้วเจอกันนะ
เดี๋ยวขอเสียงให้กับพี่ฮั่นด้วยครับ พี่แก้มก่อนอื่น นี่ขอจิบน้ำก่อนเลยพี่แก้ม การที่จะร้องเพลงคู่พี่แก้มเนี่ยเหมือนริทแบกเรือ10 ลำไปที่อก มันหนักหนาสาหัสมากจริงพี่แก้ม
ไม่ริททำได้ มันผ่านมาแล้วริทครั้งที่แล้ว
ยังไม่พอ
ครั้งที่แล้วริทก็ได้ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า
เราหัวเราะในเพลงได้
มาก อ่ะส่งไปตรงนี้เลยอ่ะ มา เขารอเราร้องเพลงแล้วล่ะ
ไป
ไป อยากแค่ไหนที่มองลบเธอจากสมองความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆ
ยิ่งเธอยิ่งใกล้กันมันยิ่งไม่ง่ายแค่ที่ไม่ว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยิ่งต้องมีแผลใจให้คอยดูแล
ฉันพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรแต่ทำนั้นเพราะใจฉันยัง
ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงดังๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ หยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป
เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถามอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอเหมือนอย่างวันนั้น
ในเมื่อสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รับได้รู้เอาไว้ ว่าในสิ่งที่ฉันไม่เคยต้องการ
ฉันนั้นพยายามจะตัด
เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยัง
ไม่รักไม่ต้อง ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไร
ทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาทำมาทำฉันแบบนี้ไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอทำให้ปวดใจ
สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป
No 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 ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาตีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยัง ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามฉันเพราะเสียงเดิมๆของเธอนั้นทำให้ฉันปวดใจ
หยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กัน ไป หยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กัน ไป
พูดเลยว่า
โอ้โห เป็นยังไงคะ
พูดเลยว่า
ว่า
หมดพลังนะฮะ
ฉันเห็นจากไมค์สั่นเมื่อกี้
<laughs> เรียกว่าเปล่งมาตั้งแต่แบบ ลมตั้งแต่ใต้ขาขึ้นมาจากตาตุ่มขึ้นมาเลยทีเดียวพี่แก้ม
ดี พี่ภูมิใจในตัวริทมาก